อาคารสนามมวยธูปะเตมีย์ถูกปรับพื้นที่ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศและบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด หรือ BDMS จัดวางระบบและทีมบุคลากรทางการแพทย์ ให้การรักษาผู้ป่วยโควิดที่ล้นโรงพยาบาลในปัจจุบัน ถือเป็นแบบอย่างความร่วมมือและบูรณาการทรัพยากรของส่วนราชการและภาคเอกชน
เนื่องจากกองทัพอากาศมีบุคลากรมีสถานที่นะซึ่งสามารถที่จะให้การสนับสนุนได้นะแล้วก็ เราได้มีความร่วมมือกับหลาย ๆ ที่นะเช่นราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็อย่างวันนี้ก็เป็นของ เครือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ มาร่วมมือกันนะเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ กำลังมองหาอีกที่สองที่ซึ่งจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรามีบุคลากรทางการแพทย์เพียงพอไหมนะฮะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องมีการฝึกนะฮะมีการเรียนอะไรเพิ่มเติมซึ่งค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่เราก็สนับสนุนให้เต็มที่เลยครับตามที่เรามีขีดความสามารถครับ
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ เน้นให้การรักษาผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเหลือง ที่มีอาการรุนแรงปานกลาง เต็มขีดความสามารถจำนวน 120 เตียง ระยะเวลาให้บริการรวม 2 เดือน ผ่านทีมแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อช่วยเหลือประชาชนและชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง มีผู้ป่วยทั้งชายหญิงชุดแรก เข้ารับการรักษาแล้วเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม โดยทีมแพทย์ชุดปฏิบัติการดูแลอย่างใกล้ชิด รวมกับการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาร่วมดูแล ลดการสัมผัสผู้ป่วยและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ เป็นการจัดสรรบุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่จำกัด ให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
คือว่าจะใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ และการรักษาเร็วเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยไม่เปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีแดงนะคะ เราวางแผนว่าจะติดต่อผู้ป่วยโดยการใช้แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะคะแต่ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ถนัดของการใช้โทรศัพท์ก็จะใช้หุ่นยนต์ซึ่งสามารถที่จะติดต่อเพราะที่ตัวหุ่นยนต์จะมีกล้องอยู่ด้วยแล้วก็สามารถเห็นแต่นอกจากนั้นเนี่ยในเวลาปกติเราจะมีจอมอนิเตอร์ซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งสามารถมองแล้วเห็นผู้ป่วยทั้ง hall เห็นทุกคน แล้วพยาบาลแต่ละกลุ่มซึ่งเราวางแผนว่าพยาบาลหนึ่งท่านเนี่ยจะดูแลผู้ป่วยหนึ่งกลุ่มก็ในระยะที่อยู่ตัวแล้วก็คงจะดูแลผู้ป่วยประมาณ 13-15 คนนะคะ
ปัญหาของโรงพยาบาลสนามคือเรามีความจำกัดเรื่องของจำนวนต่อเจ้าหน้าที่เหมือนรู้ว่าเชื่อว่าทุกที่เป็นเหมือนกันหมดนะคะทีนี้จากการที่เราได้ทำงานกับหลาย ๆ ที่ก็ทำให้เราได้มีโอกาสมาปรับที่นี่ว่าเราจะต้องเซตยังไงเพื่อ ช่วยให้เติมเต็มบางอย่างที่ขาดหายไป หรือว่าช่วยให้เกิด safety กับทีมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกโรงพยาบาลสนามเนี่ย เราเรียนรู้ไปทำงานไปก็มีการปรับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ประสิทธิภาพของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด และมีแผนบริหารจัดการตามอาการของผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากผู้ป่วยมีอาการเข้าข่ายแรง หรือเข้าขั้นวิกฤตสีแดง จะประสานกับโรงพยาบาลในเครือ BDMS เพื่อนำส่งผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตไปรักษาตัวต่อทันที เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดเป็นสำคัญ